ครับผมวันนี้มาซ่อม เครื่องเกษตรครับเครื่องตัดหญ้าครับรุ่นนี้ใช้กันเยอะครับ GX35 ครับ สี่จังหวะนะครับสี่สโตรก สี่จังหวะดึงไม่ติดสตาร์ทไม่ติดนะครับรู้สาเหตุแล้วครับนี่ครับ น้ำมันไม่ขึ้นนะครับ ล่อแล้วติดนะครับน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ ยักยักไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้แตกนะครับจะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวแยกนะครับแยกน้ำมันนะครับ กุญแจเบอร์แปดสองตัวหมุนออกมาก่อนนะครับ หมุนเบอร์แปด เบอร์แปดสองตัวนะครับสองตัวแล้วก็หกเหลี่ยม นี่หกเหลี่ยม มีหกเหลี่ยมอีกสองนะครับ หกเหลี่ยมอีกสองตัว เวลาหมุนก็จะหยุดไว้นะครับ เพื่อย่นเวลานะครับจะได้ไม่ต้องดูนานครับ <laughs> หมุนน็อตใครก็หมุนเป็นนะออกซ้ายครับออกซ้ายหมดนะครับ อันนี้ ออกซ้ายหมดออกซ้ายเข้าขวานะครับ ครับเพื่อเพื่อมันจะจะคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับนี่ครับสองตัวก็ ขยับออกมานะครับนี่ นี่ครับ หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมสองตัวเบอร์แปดสองตัวออกแล้วนะครับ นี่ครับก็ยกมาได้เลยนะครับ จุดนี้จะมี กองนะครับจะมีกอง มีกองตัวนี้ด้วย นี่ผ้ากองครับผ้ากองนี่เอาออกมาแล้ว ครับนี่ก็เห็นคาบูทีนี้ นี่ครับคาบูนี่คือคาบูนะครับ จะเปลี่ยนตัวนี้ครับถ้าถ้าไม่เปลี่ยนได้ไหมได้ครับ ผมเคยใช้ครับแตกอย่างนี้แหละใช้ได้ครับแต่จะเปลืองเปลืองน้ำมันครับน้ำมันจะออกตรงนี้ด้วยครับน้ำมันจะกระเด็นออกตรงนี้ครับ จะกระเด็นออก ไปเข้าครึ่งหนึ่งออกครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับ <laughs> ผมเคยใช้แตกๆเลยครับแตกๆนี่พอดีมันแตกตอนตอนใช้งานอยู่นะครับ เสียเวลาเดี๋ยวอีกไม่นานก็ จะเสร็จอย่างนี้ครับก็ใช้ไปงั้นนะครับค่อยเปลี่ยนนะครับนี่ก็ติดนะครับล่อให้มันติดก่อนนะครับล่อมันติดน้ำมันขึ้นมาแล้วแตกๆนี้ก็ใช้ได้ครับ ออกอย่างนี้ก็ใช้ได้ครับก็ติดนะครับแต่น้ำมันจะออกเยอะครับ <laughs> อย่างนี้น้ำมันจะพุ่งออกเลยครับแต่เครื่องก็ติดนะครับติดใช้งานได้นะครับ มันเคยใช้อยู่ครับแต่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเลยครับมันขาดหมดแล้วครับเนี่ย นี่ ครับ ถอดถอดชุดบนก่อนทีนี้ สายคันเร่งไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ล้างคาบูนะครับ เราเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเฉพาะ ตัวแยกน้ำมันนะครับ น้ำมันจะรั่วออกตรงนี้ครับ ใครที่เครื่องตัดหญ้ากินน้ำมันนะครับ ตัดไป ทำไมปกติไม่กินขนาดนี้ทำไมตอนนี้กินนะครับนี่ดูตัวนี้ครับมันจะมันจะแตกนิดเดียวครับมันน้ำมันกระเด็นออกตรงนี้ครับ มันจะรั่วนิดเดียวครับน้ำมันจะจะพุ่งออกครับน้ำมันจะพุ่งออกนะครับ สังเกตดูครับ ถ้าเครื่อง เริ่มกินน้ำมันนะครับมันจะมันจะแตกนะครับ เราจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะค่อยๆพุ่งออกพุ่งออกเรื่อยๆนะครับ ดึงสายน้ำมันออกก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าอย่าใส่ผิดนะครับ ตัวบนตัวล่าง <laughs> จำให้ดีนะครับนี่ มีสองสองเส้นนะครับ จะเส้นหนึ่งจะมีจะมีกองครับ จะมีกองกองน้ำมันนะครับ เส้นหนึ่งเส้นกลับนะครับ ก็ดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมาจากหลักตัวนี้เลย นี่ครับ ก็หมุนออกเลยครับ ให้ควงแฉกหมุนสี่ตัวนี้ออกมาเปลี่ยนแค่นี้ครับ เปลี่ยนได้ง่ายครับ ไม่ยากครับ แล้วก็ทำความสะอาดหน่อยนะครับ คล้ายๆกับเครื่อง พวกเครื่องพ่นยาเหมือนกันครับ เครื่องพ่นยา เครื่องเลื่อยครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ คาบูมีที่แยกน้ำมันนะครับ บางตัวก็ไม่มีที่แยกนะครับ ไม่มีลูกยาง ลูกยางแยกน้ำมันบางบางบางเครื่องก็ไม่มีนะครับ บางเครื่องก็ไม่มี ครับ แต่ส่วนมากมีนะครับ จะมีเครื่องตัวแยกน้ำมันครับกับพวกเครื่องพ่นยา พวกเลื่อยอย่างนี้ครับ แล้วก็หมุนน็อตสี่ตัวนี้ออกมา อ่า นี่ครับ หมุนออกมาแล้วนะครับ ชุดบนนี้จะหลุดออกมาด้วยนะครับ ดูชุดนี้จะหลุดออกมาด้วย นี่ครับ นี่ครับ นี่คือผ้าปั๊มนะครับ เช็คดูด้วย มีขาดไหม เด้งไหม นี่ครับ ถ้าจะล้างด้วยก็ได้ครับ ถอดล้างด้วยก็ได้ครับ นี่ครับ เช็ค ดูตัวนี้นะครับ รูมันตันไหม นี่ครับ รูนมหนู พวกรูพวกนี้ตันไหม เช็คดูด้วยนะครับ เราถอดได้ถอดออกมาแล้วครับ ชุดล้างชุดนี้ก็ได้ครับ หรือล้างทั้งหมดก็ได้ครับ ล้างเฉพาะตัวนี้ก็ได้ครับ แต่ส่วนมากจะล้างหมดนะครับ ก็จะล้างให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดู นี่ครับ แค่นี้ครับลูกยางนะครับ ซื้อตัวเอาตัวใหม่มาใส่ นี่ครับ ก็ดันออกมาทางนี้เลยครับ นี่ครับ หลุดออกมา ตัวใหม่ใส่ก็เอาใส่เข้าไปแค่นี้ครับ ตัวใหม่ใส่ แค่นี้ครับ ไม่มีกาวไม่มีอะไรครับ ไม่มีกาวไม่มีอะไรใส่ครับ ไม่มีกาว ไม่มีทา ไม่มี กาวประกินอะไรทานะครับเนี่ยแค่นี้ครับ ดึงออกมานี่ครับ นี่ก็ทิ้งไป นะครับ แค่นี้ครับ เปลี่ยนได้ง่ายครับ ตัวหนึ่งก็ ดูด้วยนะครับตัวละยี่สิบบาทก็มีนะครับสิบบาทก็มีแต่ใช้ได้เดือนเดียวแตกนะครับ <laughs> ถูกๆนะครับระวังด้วยครับเสียเวลาเปลี่ยนนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องเอาสี่สิบบาทขึ้นนะครับ ลูกยางตัวนี้นะครับ น็อตก็ดูด้วยนะครับน็อตจะมีตัวยาวตัวสั้นนะครับอย่างที่ถอดออกมาครับมีตัวยาวตัวสั้นนะครับ เดี๋ยวจะใส่ใส่ผิดนะครับนี่ ดูด้วยนะครับนี่ มีตัวละสิบบาทก็มีนะครับนี่ ใช้ได้เดือนเดียวแตกนะครับ สิบบาท ผมจะซื้อมาตัวละหกสิบขึ้นครับราคาหกสิบขึ้นครับใช้ได้นานครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งไม่แตกแน่นอนครับปีหนึ่งครับถ้ายี่สิบบาทเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับปีหนึ่งเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กดเลยก็แตกครับ ตัวละยี่สิบบาท ไม่ได้กดเลยก็แตกผมเคยใส่ของของเลื่อยของอะไรพวกนี้ครับซื้อมาใส่ยี่สิบบาทนั่นก็เลือกเลือกซื้อเลยราคาถูกครับแตกครับแป๊บเดียวเดียวแป๊บเดียวแตกครับพวกยิ่งพวกเลื่อยครับมันสั่นนะครับมันสั่นไม่ได้กดก็แตกนะครับเลื่อยไปเลื่อยไปน้ำมันไหลออกเลยครับ <laughs> พุ่งออกเลยตัวนี้แตกนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวใหม่มาใส่ก็จะลองให้ดูครับ ตัวใหม่มาใส่ก่อน ก็จะล้างก่อนล้างก็คงไม่ยากนะครับ ก็แค่นี้ครับนี่ ก็น้ำมันฉีดฉีดเป่าเป่านะครับเป่าก็ รูมันทะลุไหมแค่นี้นะครับ ก็จะล้างแค่ชุดนี้ แค่นี้ครับ เดี๋ยวจะประกอบแล้วก็จะมาลองให้ดู ครับผมก็ล้างแล้วก็จะให้ดูผ้าปั๊มตัวล่างนะครับอันนี้คือผ้าปั๊มตัวบนนะครับตัวบนอันนี้ ดูตัวล่างในชุดนี้ครับจะมีอยู่สามส่วนนะครับชุดที่ แยกน้ำมันนะครับเนี่ยที่ใส่ใหม่แล้วนะครับนี่ นี่ครับ แยกน้ำมันแล้วก็ชุดนี้ นี่ครับ อย่าใส่ผิดนะครับตัวนี้มันใส่ได้สองด้านนะครับ ใส่ด้านนี้ก็ได้นะครับ แต่มันจะติดนะครับ จะมีบังคับอยู่นะครับ แต่ตัวนี้จะใส่ได้ด้านไหนก็ได้ครับแต่นี้ตัวนี้จะใส่ด้านนี้นะครับ นี่ด้านนี้นะครับ จะใส่ด้านไหนก็ได้ครับตัวนี้นี่ครับ ลงน็อตได้ครับตัวนี้ แต่จะใส่ด้านนี้นะครับด้านนี้ นี่นะครับ แต่ตัวนี้ บังคับนะครับบังคับจะใส่ได้ด้านนี้ด้านเดียวนะครับนี่ครับจะมีสามส่วนนะครับชุดล่างครับนี่คือผ้าปั๊มตัวล่างครับตัวนี้คือตัวสำคัญนะครับมันต้องอ่อนนะครับ ถ้าแข็งแล้วจะสตาร์ทไม่ติดนะครับต้องได้ล่อนะครับถ้าตัวนี้แข็งนะครับ สตาร์ทจะติดยากครับ มันจะไม่ดิ้นนะครับตัวนี้ แต่มันต้องดิ้นนะครับดิ้นเข็มอยู่เข็มอยู่ข้างล่างครับ มันจะไปขยับเข็มนะครับแต๊ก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 นะครับตัวนี้ครับ ก็จะมาประกอบใส่นะครับ นี่ครับมันจะมีล็อกของมันอยู่ครับตัวนี้นี่จะมีรูครับลงนี้เป่าดูนะครับเป่าดูแล้วไม่มีตันครับ ล้างดูแล้ว ครับ ตามสเต็ป ครับ ครับ ก็น็อตใส่ นี่ครับแค่ใส่น็อตครับเดี๋ยวคันก่อนนะครับก็สต็อปไปก่อน มันจะยาว <laughs> อ่าครับก็หมุนแล้วนะครับวิธีหมุนก็ มีช่างทุกคนก็บอกนะครับในคลิปก็หมุนหมุนไล่ครับทะแยงทะแยงก่อนครับอย่าเพิ่งหมุนแน่นครับค่อยๆบังคับลงไปครับอย่าหมุนแน่นทีเดียวทีละตัวนะครับหมุนกับกากบาทนะครับ ประกอบ นะครับก็ประกอบเหมือนเดิมนะครับ ถอดออกมายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นครับ ไม่มีไม่มีกาวไม่มีอะไรทานะครับประกอบใส่สายเดี๋ยว สต็อปไปก่อนเดี๋ยวจะยาว อ่าครับใส่แล้วก็ลองกดดูเลยนะครับ อ่ามันขึ้นไหม ไม่ใช่ว่าประกอบให้เรียบร้อยเลย กดไม่ขึ้น <laughs> ต้องรื้อใหม่อีกนะครับนี่ขึ้นแล้วนะครับนี่กดดูแล้วนี่น้ำมันขึ้นมานะครับนี่เห็นไหม นี่ครับน้ำมันขึ้นแล้วนะครับนี่ นี่ น้ำมันต้องขึ้นมาอย่างนี้ครับกดแล้วก็ใช้ได้ครับโอเคครับทีนี้ก็ประกอบได้ครับ น้ำมันขึ้นแล้วนี่ น้ำมันนี่ นี่ลูกยาง อ่าครับผมก็ประกอบเรียบร้อยใส่ กองอ่าก็จะมาลองให้ดู นะครับ นี่ก็ ปกติก็สตาร์ทติดครับนะทำประมาณนี้ นี่ก็คือปิดนะครับปิดเวลาสตาร์ทไม่ติดนะครับเวลา ปล่อยเครื่องไว้สักอาทิตย์หนึ่งมาสตาร์ทเนี่ยครับต้องปิดตัวนี้ก่อนครับดึงดึงพอมันกำลัง พอมันกำลังติดตึ๊ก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 นี่ก็เปิดเลยครับ พอมันไม่ต้องไม่ต้องให้ติดเลยนะครับไม่ต้องให้มันติดเลย พอมันกำลังมีเสียงจะติดนะครับก็เปิดทีนี้ครับ ดึงติดเลยนะครับทีนี้หลักการนะครับหลักการง่ายๆนะครับบางคนปิด ปิดเอาจน ดึง ดึงเร่งอย่างนั้นนะครับน้ำมันท่วมนะครับทีนี้ครับน้ำมันจะท่วมนะครับ แล้วก็กลายเป็นไม่ติดเลยครับ ปิดอย่างนี้ก็ดึงเร่งคันเร่งทั้งดึงทั้งเร่ง ปิดอย่างนี้ไม่ต้องดึงคันเร่งครับดึงไปเลยดึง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 พอมันพอมันเสียงตึ๊ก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 นะครับก็เปิดนะก็เร่งคันเร่งเลยทีนี้ครับดึงเลยติดเลยนะครับทีนี้ ครับ นี่ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ จะดึง ดึงไล่น้ำมันก่อน ปกติติดนะครับซ่อมมาเป็นร้อยเครื่องแล้วนะครับ อ่าลองดู ครับ แยกน้ำมันขึ้นมาแล้วเนี่ยติดง่ายนะครับ อ่า เมื่อกี้แยกน้ำมันขึ้นมาเต็มหลอดนะครับมันเลยดึงเลยติดเลยครับ น้ำมันมันหลอดมันก็ ไอ้ลูกยางมันเนี่ยครับน้ำมันเต็มลูกยางเลยครับ นะฮะน้ำมัน ดึงมันก็ติดเลยครับเราพอเราแยกแยกน้ำมันขึ้นมาเข้าระบบเรียบร้อยแล้วครับ เต็มนะครับลองดู เครื่องจะสะดุดไหม อ่าอ่า เร่งไม่มีสะดุดครับนิ่งๆเลย ดูไป อ่า โอเคครับแรงครับสี่จังหวะใครว่าไม่แรงครับแรงนะครับอยู่ที่เราจะเร่งครับ แรงอยู่นะครับนี่ตัดหญ้าคาหญ้าอะไร โอ้สองจังหวะก็เหอะครับ นี่น้ำมันเต็มถังนี่ครับเต็มรถครับ เต็มถังนี่ กระบะกระบะมันคอกไม่สูงครับเต็มแน่นอนครับถ้าแต่ถ้าสองจังหวะนี่ ต้องพกน้ำมันไปด้วยครับเพิ่มน้ำมันไปด้วยครับเดี๋ยวติดเครื่องก่อน ได้กระบะนี่เต็มแน่นอนครับกระบะกระบะข้อข้อข้อต่ำๆนะครับ ถังเดียวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง สำรองน้ำมันครับเต็มแน่นอนครับตัดหญ้าครับสี่จังหวะครับ แต่ถ้าสองจังหวะ ต้องออกสเปรย์น้ำมันสำรองมาด้วยครับงั้นไม่เต็มครับ <laughs> มันจะต่างกันอย่างนี้ครับครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยน้ำมันกินน้ำมันนะครับคิดดูอย่างตัดตัดไปสี่สิบบาทสองจังหวะก็แปดสิบบาทอย่างนี้ครับถึงจะเต็มครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเคยแต่ก่อนเคยมีเครื่องสองจังหวะตั้งแต่นานแล้วครับ นะครับอย่างกินน้ำมันทั้งสองทีด้วยนะครับ นี่สี่จังหวะน้ำมันเครื่อง ไม่ต้องยุ่งยากอะไรครับ มันเครื่องก็อยู่ตรงนี้ครับน้ำมันเครื่อง นี่ครับ ปีหนึ่งค่อยถ่ายครับ <laughs> นี่ตัดมา สองปี สองปีเพิ่งถ่ายครั้งเดียวครับเพิ่งถ่ายครั้งเดียว ตัดมาสองปี สามปีสองปีถ่ายครั้งครับ สองปีนี่จะจะถ่ายแล้วครับถ่ายไม่ถ่ายครั้งนึงนะครับปีหนึ่งครับ อย่างนี้ปีที่สองแล้วก็จะถ่ายอีก นะครับ ก็มีสี่จังหวะก็มีซื้อมาก็ขายต่อครับเขามาเขามาถามซื้อก็ขายต่อ <laughs> ขายต่อให้เขาครับก็ซื้อตัวใหม่มาครับ เขามาเร่งด่วนอ่างั้นงั้นก็มาซื้อมา อย่างซื้อมาสองพันอย่างนี้ครับเขามาซื้อต่อเราใช้ไปเกือบปีแล้ว อ่าเขามา ซื้อต่อขายเขาพันเจ็ดอย่างนี้ครับ <laughs> ก็ซื้อตัวใหม่มาอีกครับ ใช้เกือบปีแล้วนะสามร้อย <laughs> ค่าใช้เกือบปีสามร้อยครับขายให้พันเจ็ดซื้อมาสองพันอย่างนี้ครับ ทีนี้ก็สองพันห้าครับสองพันกว่าบาทครับ พวกสี่จังหวะไม่แพงครับเดี๋ยวนี้ครับ เครื่องไม่ต้องเอา ฮอนด้า ครับ ฮอนด้า ก็แพงครับ หกพัน เจ็ดพัน อย่างนี้ครับ พวก สองพัน กว่าบาท สามพัน นี่ก็ใช้ได้แล้วครับสี่จังหวะครับนี่ครับอย่างนี้ GX35 ก็ทนนะครับเนี่ยทนตัด ตัดมาสองปีกว่าแล้วครับเนี่ย เนี่ยก็ยังใช้งานอยู่นะครับก็เปลี่ยนแค่สายอย่างที่อย่างที่สายครับสาย ครับ อันนี้ก็โอเคครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ก็ติดเลยครับเพราะว่าเราเรา ดับอย่างนี้ครับอย่างสองจังหวะดับอย่างนี้สตาร์ทบางทีเอาจนเหนื่อยเหนื่อยเลยครับถึงจะติดนะครับ นี่ครับดึงทีเดียวติดเลยครับ มันต่างกันอย่างนี้ครับสี่จังหวะ แรงนะครับไม่ใช่แมลงนะครับเร่ง เร่งขึ้นนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับทำตามได้ครับ เครื่องมือนี่ครับแค่นี้ครับ เบอร์แปดหกเหลี่ยม เนี่ย ไขควง แฉกแค่นี้ครับ เครื่องมือครับไปซื้อ ไปซื้อ นี่ก็แถมมาด้วยครับก็แถมมากับเครื่องเลยครับพวกนี้ครับเบอร์แปด นี่ครับแค่นี้ครับเครื่องมือครับ ไม่มีอะไรมากมายครับแค่นี้ครับ อันนี้ก็ซื้อตัวบางอย่างที่บอกครับให้ตัวอย่างต่ำมาสี่สิบนะครับ <laughs> ยี่สิบอย่าไปซื้อแป๊บเดียวแตกนะครับแป๊บเดียวแตกพวกนี้นะครับ ตัวนี้ครับ เครื่องมือก็แค่นี้ครับ นี่จริงก็ ปั๊มลมก็ไม่ใช้ครับที่ผมทำดูไม่มีปั๊มลมเลยครับ ปั๊มลมไม่ได้ใช้เลย แค่น้ำมันฉีดๆปากเป่าเอา <laughs> ปั๊มลมก็มีนะครับแต่ไม่ได้ใช้ครับนี่ก็ใช้ได้ก็โอเคนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม